อือหืออือหืออ่าเราจะมาหาดูซิว่า ใช้อะไรวะ อุ้ย อุ้ย อืมหอมอ่ะ จะนัวมากเลยนะ อู้หูสวัสดีค่ะ วันนี้รายการเราก็จะมาดูซิว่าในตู้เย็นนี้อ่ะมีอะไรให้ทำกินบ้างเนาะขอเปิดดูหน่อยแซะเรามี มีแตงกวาเหลืออยู่ มีมะเขือเทศเก่าๆ หัวไชเท้า มีมะนาวและแครอท แล้วก็มีเห็ดนิดหน่อย อืม แล้วพริกเรายังมีอยู่ไหม พริกเรายังมีอยู่ มีเนื้อปลาซาบะ <coughs> มีอื้อหือด้วยนะ <laughs> เริ่มต้นเลยคือเราจะต้องเอาปลาซาบะนะครับไปย่าง ซึ่งวิธีการย่างของเราครอบครัวทันสมัยเราก็ใช้เตาเตาติ้ง เตาติ้ง น้ำพริกที่ใช้พริกสดเนี่ยครับ มันก็จะมีเคล็ดลับอยู่แค่มีหอมกระเทียมเนาะแล้วก็เราจะมาหาดูซิว่า ใช้อะไรวะ ใส่น้ำปลาร้ากันดี วันนี้น้ำพริกปลาร้าปลาซาบะย่าง ครับผมคั่วสำหรับกระทะนะ คือเราไม่ใส่น้ำมันเป็นแบบแห้งๆเลย เสมือนกับการย่าง แต่เราใช้เป็นกระทะคั่วเอาอุ้ย อุ้ย เห็นไหมมันจะเริ่มเป็นดำๆเห็นป่ะเนี่ยอย่างตรงเนี้ยดำๆก็เหมือนกับเราย่างน้ำพริกไอตัวพริกหนุ่มเลยนะครับตอนนี้ออกไปเอาปลา ส่วนหนึ่งคือเราจะเอาทำน้ำพริก นี่คือผลผลข้อดีของการที่มีเตาติ้งอยู่ในบ้าน ข้อที่หนึ่งนะคือ ควันไม่กระจายครับ แล้วก็ได้ปลาสุก คือเราใช้แค่เนื้อปลาครึ่งซีกนะครับ สิ่งต่อไปที่เราจะทำกับปลาก็คือสำหรับเด็กน้อยนะครับ คือปกติมันก็ต้องมีปลาทูทอดใช่ไหม เราก็ใช้ซาบะนี่เลย แต่ว่าเราจะย่างแบบญี่ปุ่น เราก็จะย่างเขาอีกหน่อยหนึ่งนะครับ อืมหอมอ่ะ
อือหืออร่อย
จะเริ่มปรุงกันนะ อุ๊ยลืมบอกน้องพร <laughs> ของเขาเอามาให้ตั้งหลายวันแล้ว คือปลาร้าเขาหอมอะ บอกเลย คือลาปากมากที่เขาเอามาให้นะครับน้ำจิ้มทั้งก๊กกันอะ มันจะต้องหอมมากเลยนะฮะ มันจะต้องหอมมากเลยนะฮะ แล้วก็ใส่น้ำตาลสักหน่อยนะครับตัดให้มันกลมๆนี้ อีกหน่อยได้ไหม จะนัวมากเลยจะนัวมากเลยนะ ปลาของเราจะเป็นแบบหน้าตาอย่างนี้เลย เย้ สำเร็จแล้วอันนี้ก็คืออาหารมีอะไรบ้างครับปลาซาบะย่างซีอิ๊ว
ย่างซีอิ๊ว
มันมีใช้เตาติ้งนะ แล้วก็เราก็จะมี น้ำพริกปลาร้านะครับแล้วก็แบบบ้านๆใส่ปลาซาบะนี่แหละ แล้วก็มีไข่ต้มนิดนึงมีผักที่อยู่คาตู้นะครับ เราก็ได้อาหารมื้อแบบง่ายๆหนึ่งมื้อแล้วนะก็เดี๋ยวมาเจอกันได้ใหม่ในคราวต่อไปว่าบ้านเราจะทำอะไรที่แบบง่ายๆกิน โดย มีซอสอะไรในบ้านมีวัตถุดิบอะไรในบ้านก็มาทำกินเหมาะมากสำหรับช่วงโควิดนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย